อุ้ยพี่น้อง เป็น10ครับโพงนี่ แม่นเบิดครับนั่นกองกันนี่เละเลยครับ ฝั่งทางข้างนี่ก็แม่นครับ แต่ว่า สีเปลือกบักหอยนี่คือสิเก่าแห้งครับ
สีเพิ่นจนอันนี้เนาะ
เก่าแห้งเลยนี่เนาะ
เข้าแฮงว่าแม่น
บ่ไปเบิดครับพี่น้องยังครับ
เป็น10อยู่จ้ะ
10อยู่ครับหูนี่
เก้า
เก่าเนาะ11ครับ
11หน่วยแล้วจ้ะ หน่วยที่ห้าโอ้ยเบิ่งจ้ะพี่น้อง อ้วนขนาดหน้าเต็มขนาดเนาะ เบิดอ้วนเพิ่นละจ้ะนี่ สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันอยู่ป่าคือเก่าจ้ะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ พบพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่6ครับธันวาคมปี68ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาขุดหอยเดื่อเนาะ
จ้า
พอเมื่อวานนี้ลองขุดเบิ่งก็ได้30กว่าหน่วยอยู่เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็เลยตั้งใจมาขุดเบิ่งครับพี่น้องสิโชคสิหมานกันบ่ก็ลุ้นเบิ่งนำกันครับเพราะว่าเห็ดเพิ่นก็เริ่มห่างแล้วเนาะบ่ปานใดครับเมื่อวานมาเลาะก็ได้อยู่เครื่องตาเนาะเฮ็ดหน้าแหล่หลังแหล่ก็เริ่มถอยแล้วครับ
จ้ะ
ก็อยู่ไม้เก่าครับพี่น้องป่าบ้านหนองเม็กตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับไปครับลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้สิโชคสิหมานส่ำใดครับ
ไปจ้ะพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันจ้ะมื้อนี้มาขุดหอยโดยเฉพาะเลยจ้ะไปจ้าจ้ะพี่น้องมาเห็นหูแหลกแล้วเนาะ
แรกครับ
มาเบิ่งกันจ้ะ
ลักษณะเพิ่นโผงเพิ่นสิจั่งซี้แหล้วเนาะ
จ้ะ สิเป็นแปลนแน่เนาะ
ลางเทื่อก็สิมีพวกน้ำลายพวกอิหยังเพิ่นห้อยเพิ่นเข้าไปอยู่เนาะ ลองเบิ่งครับพี่น้องมีโตบ่
แต่ว่าพวกนั้นก็เห็นหอยน้ำลายอยู่เดะ
แต่ว่าซาวกอย ว่าเอาไฟส่องเบิ่งเห็นโต
ส่องเข้าไปนะเห็นอ
เห็นตัวหนึ่งครับ
ยู่ตัวหนึ่ง
เป็นตามีหลายโตอยู่เนาะ
แล้วเพิ่นสิมีจักตัว
คือจั่งโผงเพิ่นงามอยู่ ก็มาเลาะโซนเก่าเราขุดกันเมื่อวานนี่เนาะ
พู้นข้างในพู้น
โอ้พุ่นเหลืองๆ เมื่อวานครับมาขุดเอาโซนนี้แหละครับ ว่าเพิ่นคือจั่งพอมีแหน่
พี่จ้ะมาขุดฝั่งพี่เนาะ พอดีตกโผงเพิ่นพอดีจ้ะพี่น้อง
มันจะมีตัวเดียวเนาะ
จ้ะ
โผงแหลกแหกหมานครับพี่น้อง
หนึ่ง สองจ้ะ จะหน่วยอ้วนๆ
สาม เห็นตัวนี้เนาะ
เห็นตัวนี้นะจ้ะก่อนมา
เหลืองหุยครับตัวนี้ โอ้เปลือกเพิ่นเก่าแฮงเนาะ
สี่หน่วยจ้ะ แต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
มันอยู่ในโผงเก่าครับพี่น้องพุ่น สามหน่วย
อยู่ผงเก่าเนาะ ผงเก่าปีกายปีก่อนจ้ะ
มันจะมีอีกบ่
หวานดีเด้อจ้ะ
โอ้หลายหน่วยเต้นทุกคน
เอาขุดเบิ่งก่อนเนาะ
ขุดออกกันครับ ตั้งแต่โผงเก่าเพิ่นก็เข้าอยู่คือกันเนาะ
จ้ะ เพิ่นโพงได้แบบ เป็นตาเขาเพิ่นก็เข้าเนาะ เนาะ อ้วนขนาดจ้ะ
แต่ว่าซองหน่อยสิเป็นจั่งใด สีเพิ่นบู๊
อุ้ยเพิ่นเก่าแล้วเนาะ
ย บ่น่าว่าแต่เป็นหน่วยเก่าเพิ่นครับ
ตัวนี้เป็นยังไง ฮะก็เป็นอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อีกหน่วยบ่หาพุ่นตัวนี้ มีอีกบ่
ฟังพี่หน่อยหนึ่ง
หกหน่วยจ้ะ
โอ้
อู้อ้วนแฮงเนาะ หน่วยเก่าหน่วยแก่เพิ่นจ้ะพี่น้อง สีเพิ่นจนอันนี้เนาะ
เก่าแฮงเลยนี่เนาะ
เก่าแฮงว่าแม่นเพิ่นสิบ่ย่างแล้วจ้ะนี่ สีเพิ่นซีดขนาดเนาะ
บ่น่าว่าแต่หน่วยเก่าเพิ่นครับ
หกหน่วยจ้ะโพงนี้เนาะ ชอบเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง
มันก็มีโผล่มาอีกฝั่งทั้งทีครับ แต่ว่า เห็นอยู่หน่อยหนึ่งครับ สองอยู่กัน
สองอยู่บ่
แม่นอยู่บ่
มันอยู่ลึกๆพุ่นจ้ะ จ้ะเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ พูนจ้ะ
เลิกเติบครับพูนทางใน
พูน
เห็นบ่ซะก่อน
จ้ะ เห็นอยู่นะ จกออกมาเลย ว่าสิกล่องสิเข้าไปบ่ฮอดเนาะ ทางนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สามมีอีกบ่ สี่
สี่หน่วย
สี่หน่วยจ้ะฝั่งนี้มีอยู่หกเนาะ10หน่วยจ้ะพี่น้องผม เพิ่นจะแยกเป็นสองฝั่งเนาะ
อันนี้ก็เป็นโผงเก่าเพิ่นครับ บ่าวนัดลองจ่อเบิ่ง ส่องไฟเข้าไปเห็นอยู่ สองสามหน่วยครับ
เพิ่นอยู่ฝั่งพี้เนาะ
เห็นอยู่
หน่วยเพิ่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นสิมีหน่วยซ้อนกันอยู่ทางในบ่
หนึ่ง สอง แนมเบิ่งเห็นสอง
หน่วยหนึ่งทางใน
สาม
สาม สี่ เพิ่นบ่ ทางในเพิ่นก็มีเด้
นี่จ้ะ หลังจากขุดขี้ดินออกแล้ว มีอยู่สี่หน่วยจ้ะพี่น้อง นี่เป็นฮูเก่าเพิ่นเนาะ โอ้ หน้าเต็มเนาะ
ไซส์เดียวกันเลยตัวนี้เนาะ
เต็มจุลูจิลีอยู่จ้ะ อู้ ห้าตัวนี้ เอาว่าแต่มีสี่
หน่วยเพิ่นอยู่ล่าง ดินถม
ห้าหน่วยจ้ะพี่น้อง เทื่อแรกว่าแต่มีสี่หน่วยเนาะ อ้วนดีเด้อจ้ะนี่ พุ้น หน้าเต็มดีแฮงจ้ะ เห็นหน่วยเพิ่นแล้วจ้ะ สิมีจักหน่วย โพงคือใหญ่แท้
โอ้ งามขนาดนี้
หน่วยเดียวบ่
ก็นอนอยู่หน่วยเดียว โอ้ เพิ่นบ่ทันเข้ามาบ่
มีจักหน่วย หน่วยหนึ่งเนาะ
หน่วยเดียวบ่
เห็นหน่วยเดียวเท่านั้น
สุดแล้วบ่โพง
สุดแล้ว ออกมาเลยก็ได้
โพงแบบงาม
หน่วยเดียวจ้ะนี่ อ้วนขนาด หน้าเต็มจุลูเลย นี่เนาะ นี่จ้ะ
เบิ่งโพงนี่ครับ เป็นจั่งใด แต่ว่าคือจั่งมีน้ำลายเพิ่นอยู่ครับ น้ำลายเพิ่นเวลาถืกไฟสีเหลื่อมๆ อยู่ครับ
แต่ว่าในกล้องอาจสิแนมบ่เห็นจ้ะพี่น้อง
เบิ่งในโพรงครับ สิมีหยังบ่ สิมีโตบ่
เป็นน้ำลายหอยเดื่อหรือหอยน้อยเนาะ
โอ้ จั่งซี้ก็เป็นตาอยู่เด้อเนาะ
จ้ะ เป็นจั่งใด
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่งแหน่จ้ะนะ
โพรงนี่
หลายหน่วยอยู่เนาะ แต่ว่า
บ่าวนัดนับเบิ่งนี่เจ็ดแปดหน่วยครับ บ่ฮู้ว่าทางข้างเพิ่นสิมีอีกบ่
เดี๋ยวตานออกก่อนเนาะ
อุ้ย พี่น้อง เป็น 10 ครับ โพรงนี่ แม่นเบิดครับนั่น กองกันเละๆ เลยครับ ฝั่งทางข้างนี่ก็แม่นครับ แต่ว่าสีเปลือกบักหอยนี่คือสิเก่าแฮงครับ สีเพิ่นจนขาวครับ ทางในเพิ่นก็เป็นโพรงเข้าไปอีกครับ ทางในบ่ฮู้ว่าสิไปสอดกันอีกฝั่งหนึ่งบ่ครับ ทางนั้น เดี๋ยวบ่าวนัดสิเอาออกมานับเบิ่งครับ ที่มีจักหน่วยครับ โพรงนี่ มานับเบิ่งครับพี่น้อง
หน่วยแรกเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย แปด
หน่วยนี้เก่ากึกแฮงจ้ะพี่น้อง
แปดหน่วย บ่แต่ถึง 10 บ่ถึง 10
มีแปดเนาะ
โอ้ย หน่วย
มีอีกบ่
หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง ต้องเจาะอีกก่อน
เจาะอีกก่อนจ้ะ
บ่แต่เบิดครับพี่น้อง ยังครับ
เป็น 10 อยู่จ้ะ
10 อยู่ครับ ฮูนี่ เก้า เก้าเนาะ 10
มีอีกบ่
11 ครับ
11 หน่วยแล้วจ้ะ
แต่ว่าเป็นตาย่างอยู่เด้
เดี๋ยวจังสิ
ยังมีโพรงไปอีก
เจาะเข้าไปเบิ่งเนาะ ที่ออกมานี่คือ 11 หน่วยจ้ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่หน่วยงามๆ เนาะ มาเบิ่งฮูนี่จ้ะ
คนละฝั่งกันครับ
เพิ่นสิ
อยู่นี่มีสามสี่โพรงครับ นี่โพรงหนึ่งครับ แล้วก็นี่โพรงหนึ่ง
โพรงหนึ่งอยู่พี้เนาะ
โพรงหนึ่ง แต่ว่าอยู่เทิงครับ
สิไปสอดกันบ่จ้ะ แต่ก็เป็นตาสอดอยู่เนาะ
แล้วโพรงตัวนี้สิสอดกันอยู่ น่าจะสอดกันเนาะโพรงตัวนี้
โอ้ เพิ่นสิเกลี้ยงๆ แน่เนาะ โอ้ นี่ก็เป็นตาอยู่จ้ะนี่จ้ะพี่น้อง
มาลุ้นกันเบิ่งครับ ฮูนี่ แต่บ่าวนัดคิดว่าสิสอดกันครับ เพราะว่าฮูเพิ่นคือจั่งไปทางเดียวกันอยู่เนาะ
จ้ะ กับโพรงเฮาได้บางหันเนาะ
เพิ่นขึ้นไปอยู่นำกันเบิดแล้วบ่ แต่ว่าส่องลงมาจากฮูบนนั่น เห็นอยู่สองหน่วยครับ ก็เลยสิมาเจาะลัดเบิ่งฝั่งทางนี้ครับ
เพิ่นก็เป็นโพรงงามอยู่เด้เนาะ เป็นโพรงเข้าไปอยู่จ้ะพี่น้อง โพรงใหญ่อยู่เด้
หอดโตเพิ่นนะครับก็
ฮอดแล้วจ้ะ
ครับ
เห็นหน่วยเพิ่นแล้วเนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหน่วยเดียวกันบ่ ก็ที่สองลงมาเห็น
หอยแถวนี่ไซส์เดียวกันเลยจ้ะพี่น้อง ไซส์งามเนาะ
มันขึ้นไปอยู่นำกันเบิดบ่ อยู่ล่างสองหน่วย
แม่นที่แนมเห็นบ่
ว่าต้องไปเหี่ยง ต้องไปส่องมาแต่เถิง สองหน่วยครับโพรงนี้
สอดกันเนาะ
โพรงเดียวกันเนาะ
โพรงเดียวกันจ้ะ
สงสัยเพิ่นขึ้นไปอยู่เทิงครับ เบิด ลงมาอยู่นี่สองครับ
แสดงว่าโพรงนี้ก็มีอยู่13เนาะ
บ่ฮู้ว่าทางในนี่สิมีอีกบ่ครับ เดี๋ยวสิเจาะเบิ่งครับ เพราะว่าเป็นมีโพรงเข้าไปทางพี้อีก อ้วนดีแฮงครับ
หน้าเต็มจุลูเลยจ้ะนี่
มันจะบ่มีครับพี่น้อง เสียมเจาะเบิ่ง เห็นอยู่หน่อยหนึ่งครับ
มีจักหน่วย
ออกมาก่อนเนาะ
จ้ะ หน้าเพิ่นจ้ะพี่น้องแม่ อ้วนหน้าเต็มแม่ สุดบ่
สุด
นี่เพิ่นเป็นอยู่ข้างล่างเนาะ โพรงเฮาขุดบางหันนั่นจ้ะ
โพรงล่างครับ
น่าสิบ่สอดกันเนาะ เพราะว่าโพรงนั้นเพิ่นสุดเนาะ เพิ่นสิอยู่บ่จ้ะพี่น้อง มันสอดกันอยู่บ่
เป็นตัวมีอยู่เด้อนี่ ที่จริงก็เป็นโพรงงามนะครับ
เป็นตาอยู่จ้ะ
มีอยู่ครับ เห็นอยู่หน่วยหนึ่งนะ
จ้ะ
โอ้โห สิมีจักหน่วยครับ ลางเทื่อโพรงเพิ่นยาวเพิ่นเลิกครับ เพิ่นก็เข้าไปอยู่ในนั้น จักหน่วยเนาะ
ตัวนั้นโพรงเทิงที่เฮาได้ว่าหันหน่วยหนึ่งเนาะ
โพรงนี้เพิ่นบ่ค่อยเป็นโพรงปานใดครับ
เป็นฮูตัน ถ้าเป็นโพรงก็น่าจะอยู่หลายโตอยู่เนาะ อันนี้แนมเข้าไปเห็นแล้ว
เป็นโพรงอันไม้ผุเนาะ
จ้ะ
ไม้ผุแล้วเพิ่นก็เป็นโพรงครับมัน
อยู่กันจักหน่อยเนาะ
พุ้นครับพี่น้อง อยู่ทางในพุ้นครับ อาจสิบ่เห็นชัดปานใดครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่ในแฮงครับ แต่ว่าบ่าวนัดส่องไฟเบิ่งนั่นเห็นอยู่สี่ครับทางใน อยู่นี่อีกหน่วยหนึ่งครับ โพรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง โพรงบ่ใหญ่แฮงครับ ห้าหกหน่วยนี่ก็ถือว่าไคอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวนัดสิเอาออกมาให้เบิ่งครับว่าเพิ่นสิมีจักหน่วยครับ แต่นับเบิ่งนี่มีห้าหน่วยครับ
พุ้นเนาะ
ก่อนสิเอาจั่งซี้ก็ส่องไฟเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
เช็คก่อนเนาะ
เผื่อมีอันแมลง มีอันหยังอยู่ทางในเนาะ
จ้ะ
ว่าสิเอาแนวคีบมาหลงครับพี่น้อง ตามหลักก็มีแนวคีบครับ
สอง
หวานดีขนาดครับพี่น้อง
เพราะเพิ่นอยู่ข้างในแฮง สิบ่เห็นปานใดเนาะ พุ้นจ้ะ อยู่เลิกๆ พุ้น สี่หน่วย หน่วยนั้นเอาได้บ่
เดี๋ยวเจาะเอา
นี่จ้ะ ออกมาก่อนสี่จ้ะ
เจาะเอาก็เอาไม้อัน ไม้เขี่ยมา
หน้าเต็มแฮงเนาะ เคลียร์เพิ่นออกมาก่อนจ้ะ เพิ่นอยู่เลิกแฮงเอาออกยากเนาะ มาที่หา อุ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง อ้วนขนาด หน้าเต็มขนาดเนาะ เบิดอ้วนเพิ่นละจ้ะนี่
เบิดอ้วนเบิดใหญ่แล้วเนาะ
จนสิบ่เข้าเนาะนี่เนาะ นี่จ้ะ
ลางโตเพิ่นก็อยู่นำโกนไม้ครับ
เนาะ
เห็นบ่ หน่วยหนึ่ง
นำโกนไม้ก็อยู่ นำโกนไม้นี่สังเกตเบิ่งน้ำลายเพิ่นนี่จ้ะ น้ำลาย
สิเป็นเหลื่อมๆ อยู่เนาะ
เหลื่อมๆ เนาะ หากถ่ายนี่สิบ่ค่อยเห็นชัดปานใดจ้ะ เอาออกมาเลย
ลางโกนก็อยู่กันหลายคือกันครับ ลางโกน โกนเห็นหน่วยหนึ่งครับ
อ้วนคือกันเนาะ นี่จ้ะ อยู่ในโกนคือกันจ้ะ แต่ว่ามือเข้าบ่ได้เนาะ โกนนี่
เห็นหน่วยหนึ่งครับ
ใส่ไม้เขี่ยออกมาจ้ะ
จั่งสิต้องมีไม้ขีบเนาะ
จ้ะ
สอดเข้าไปแล้วขีบดึงออกมาครับ
เพราะว่าบางโกนบางฮูเพิ่นก็น้อยๆ จั่งซี้เนาะ
ลางโพงนี่ก็ ลางโกนนี่ก็เต็มโกนคือกันเด้ครับ โกนเพิ่นเข้าหลายๆ
แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นนำฮูจ้ะที่หลาย
ส่วนมากนำโพงดินเนาะ
จ้ะ นำโพงดิน แต่ว่านำโกนไม้นี่
ปีแรกบ่าวนัดหาบ่ฮู้จักหากับ มาส่องหาแต่นำโพงไม้โพงอันนี้แหละครับ เพราะว่าสังเกตน้ำลายเพิ่นเนาะ บ่ทันฮู้จักขุดครับ กำลังขุดปีกายเนาะ
จ้ะ เอาออกยากแท้หน่วยนี่
เวลาเข้าเพิ่นเข้าในเข้าเทิงพุ้นนะ เข้าแล้วก็ไต่ลงมาอยู่ล่าง แต่ออกนี่ออกยากแน่ครับ เต็มจุลูคือกันครับ
อ้วนคือกันจ้ะ
มีหน่วยเดียวครับ อันนี้มานอนอยู่ปากฮูเลยครับ
บ่ทันฮอดเนาะ
บ่ทันเข้าโพง แต่ว่าเอาได้แล้วครับ อ้วนแล้ว
เพิ่นก็เข้าอันนี้คือกันล่ะเนาะ
โอ้ย เต็ม อ้วนดีแท้ หน่วย
หน้าเต็มจุลูอยู่ โพงนี้แนมเข้าไปเห็นหน่วยหนึ่ง
แต่ว่าส่องเข้าไปเห็นอยู่หน่วยหนึ่งครับ
พู้นอยู่หว่างพู้นจ้ะพี่น้อง
ไหนเป็นโพงเก่า โพงเก่าเพิ่นขุดปีกายปีก่อน
แม่น เซาะๆ เข้าไปก่อนเนาะ นั่นละอยู่ทางนั้น
อันไหน นี่บ่
แม่น
ทางนี้บ่มีทางไหน
ทางนั้นบ่ทันเห็น ว่ามันสับแล้วบ่
อุ้ย
โอ้ หอยหอม
กำลังเพาะครับพี่น้อง
ขุดมาหลายฮูแล้วจ้ะ นี่เป็นหอยหอมจ้ะพี่น้อง
สับ
สับซ้ำ
บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ
สิเห็นหลายยามเก็บเห็ดเนาะ ยามเห็ดน่ะเห็นหลาย แต่ว่ายามนี้สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นจ้ะ
เพิ่นก็เข้าโพงคือกันครับ แต่ว่า
มีหน่วยหนึ่งเนาะ
หน่วยเดียวเนาะ
จ้ะ กับหน่วยหนึ่งเพิ่นกำลังสิไต่มาเขาจ้ะ นี่เพิ่นอยู่โพรงเก่าเนาะ คืออ้วนคักแท้
ใส่อ้วนให้ครับ
หน้าเพิ่นจนสิใหญ่กว่าอันนี้นะ
หน้าเพิ่นจนอันนี้บ่ลงเนาะ
จ้ะ
อยู่เทิงนี่สามครับ
สาม
นี่บ่ทางไหน เหลือบ่
แนมบ่เห็น
เป็นโพรงเข้าไปอีกอยู่บ่
จ้ะ
แต่ว่าข้างล่างมันเห็นสองครับ หูแยก
เพิ่นเป็นโพรงเข้าไปบ่าวนัดขุดเข้าไปเพิ่นว่ามีอยู่จ้ะ
สองหน่วยครับ สองสามอยู่บ่จักนี่
เพิ่นเป็นโพรงเก่าเนาะเพิ่นอยู่นำโพรงเก่า โพรงมีจักหน่วย
ลองหันจักหน่อย
สาม
สี่
สี่ ห้า
ห้า
มีอีกบ่
ครับ มันก็เป็นโพรงไปเรื่อยอยู่เด้
ตอนนี้ได้ห้าแล้วจ้ะ จ้ะ
อยู่ทางลุ่มอีก มองหันเท่าใดห้าบ่
ห้า หก
หก สิหลายหน่อยอยู่บ่
เจ็ด มีอีกบ่
เอาเนี่ย เนี่ยครับ
เพิ่นอยู่หม่องฮากไม้พอดีเนาะ คาฮากไม้จ้ะ แปด เบิดยังจ้ะพี่น้องเดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้าเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดจ้ามื้อนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานผลงานหาขุดหอยเดื่อมื้อนี้ครับ นี่ครับพี่น้องผลงาน เข้าป่าหาหอยเดื่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาหาแต่หอยเดื่ออย่างเดียวเลยเนาะเมื่อวานนี้ลองขุดเบิ่งกับมีแหน่ครับเมื่อวานนี้ก็เลยมาหาซ้ำหม่องเก่านี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
หม่องเก่าเฮาขุดเมื่อวานนี้ครับพี่น้องก็มีอยู่ครับมื้อนี้ ก็ยังพออยู่เนาะฮูละเป็น10กว่าก็มีครับฮูละ7ละ8เนาะ ฮูละ2ละ3ครับ ก็เกือบเต็มตาเนาะสาวก้อย
จ้า
เหลือน้อยเดียวสิเต็มตาครับสาวก้อยนับเบิ่งได้อยู่
57
57หน่วยครับ แต่ว่ามีแต่หน่วยไซส์งามๆเนาะ บ่ค่อยมีไซส์น้อยปานใดครับ
อ้วนเด้อจ้ะพี่น้อง
ไซส์พอดีงามครับ ไซส์นี้ หน้าเต็มจุลูจิลีครับพี่น้อง หอยเดื่อเพิ่นเข้าง่ายเข้าโกนเนาะ
จ้า
นี่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้หอยเดื่อหอยเลื่อยก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ
จ้า
หอยก็เดื่ออ้วนครับพี่น้อง เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำครับ สิไปหาหอยเดื่อหรือสิไปหาเห็ดก็รอลุ้นเบิ่งเนาะ
จ้า
เห็ดก็คือสิบ่ปานใดครับ คันบ่มีเห็ดก็สิได้หาหอยเดื่อล่ะครับพี่น้อง หากินหาอยากตาม
ฤดูกาลเนาะ
ฤดูกาลเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิมีหยังครับ ก็คันหน้าแล้งก็สิเป็นหาหอยหาหยังนี่เนาะ สาวก้อย คันบ่หอยเดื่อก็
หอยจูบเนาะ
หอยเชอรี่ หอยหยังเนาะ เพิ่นเข้าง่าย
เข้าง่ายจำศีลจ้ะ
เข้าง่ายจำศีลครับพี่น้อง ก็ซั่นก็ใส่ตุ่มปลาเนาะ ตุ่มปลาแมงตับเต่าไปซั่นครับพี่น้อง ก็เอาไว้ถ้าลุ้นนำกันครับพี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้าจ้า ลุ้นกันเบิ่งว่าสิไปหาหยังจ้าพี่น้อง คลิปนี้กลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า